อ้อนแอนกับแอลเมื่อไหร่จะมาเนี่ย
นั่นดิเมื่อไหร่จะมาเนี่ยรอนานแล้วนะ
สงสัยรถติดแน่เลย
อันนี้ ทำไมมาช้าจังเนี่ย
รถติดอ่ะตรงวงเวียนรถติดมากเลยเนาะแอลเมื่อกี้อะ
ใช่แล้ว
อืมหิวจังเธอมีอะไรกินไหมอ่ะ
เนี่ยขนมจะหมดแล้ว
อืมขอกินหน่อยนะ
ได้กินเลยกินเยอะๆเลย
ทำไมมันไม่มีฉลากอะไรเลยอ่ะเธอไม่มีอะไรเลยอ่ะดูสิ
ก็นี่ไงฉลากเนี่ยมีป้ายชื่อเนี่ย
แบบว่าพวกอย.อะไรอย่างเงี้ยเหมือนขนมพวกเนี้ยดูสิเธอเนี่ย
ไหนอย.คืออะไรอ่ะ
โหโบไม่รู้จักอย.ได้ยังไงเนี่ย
มานี่เดี๋ยวฉันกับออนแอนอาจจะอธิบายให้ฟังเอง
แน่นอนว่าทุกคนคงพอจะเคยเห็นเครื่องหมายอย.อยู่บนผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่น อาหาร ยา หรือเครื่องสำอาง แต่เครื่องหมายอย.นี้คืออะไรกันแน่ และมีมาตรฐานในการให้ตราสัญลักษณ์เครื่องหมายอย.กับผลิตภัณฑ์ต่างๆ อย่างไรบ้าง ก่อนอื่นเราจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับเครื่องหมายอย.กันก่อนนะคะ เครื่องหมายอย.คือสัญลักษณ์ที่ย่อมาจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา เป็นสัญลักษณ์ที่แสดงให้ผู้บริโภคได้ทราบว่า ผลิตภัณฑ์สุขภาพนั้นๆ ได้ผ่านการพิจารณาด้านประสิทธิภาพ คุณภาพ และความปลอดภัย ถูกต้องตรงตามมาตรฐานเกณฑ์การผลิต หรือการนำเข้าจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา
ตอนนี้พวกเธอก็รู้แล้วใช่ไหมว่าอย.หมายถึงอะไร ต่อไปนะมารู้จักกับเลขสารบบอาหารบนเครื่องหมายอย.กัน เลขสารบบอาหารในเครื่องหมายอย.ประกอบไปด้วยตัวเลข 13 หลักด้วยกัน แสดงถึงข้อมูล 2 ชุด ได้แก่ ข้อมูลชุดแรก X คือ ข้อมูลสถานที่ประกอบการ ประกอบไปด้วยตัวเลข 8 หลักแรก ข้อมูลชุดหลัง Y คือ ข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ ประกอบไปด้วยตัวเลข 5 หลักหลัง พวกเธอกำลังงงกันใช่ไหม มาเดี๋ยวฉันจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆเอง พวกเธอดูรูปประกอบไปด้วยกันนะ เลขสารบบอาหารน่ะจะประกอบไปด้วยข้อมูล 2 ชุดใช่ไหม คือ x กับ y โดย x กับ y จะถูกแบ่งไปอีก 5 กลุ่มด้วยกัน กลุ่มที่ 1 นะ แสดงถึงจังหวัดที่ตั้งของสถานที่ประกอบการนั้นๆ ใช้ตัวเลข 2 หลักแทนอักษรย่อ เช่น 10 แทนจังหวัดกรุงเทพมหานคร 12 แทนจังหวัดนนทบุรี กลุ่มที่ 2 นะ แสดงสถานะของสถานที่ประกอบการและหน่วยงานที่อนุญาตสถานที่นั้นๆ ใช้ตัวเลข 1 หลักในการบอก โดยตัวเลขจะแบ่งเป็นเลขคู่กับเลขคี่ มาดูกันที่เลขคี่ก่อนนะ เลข 1 หมายถึงสถานที่ผลิต เลข 3 หมายถึงสถานที่นำเข้า โดยเลข 1 ถึงเลข 3 จะอนุญาตโดยสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา ต่อไปมาดูเลขคู่นะ เลข 2 หมายถึงสถานที่ผลิต และเลข 4 หมายถึงสถานที่นำเข้า โดยจะอนุญาตโดยจังหวัดรวมทั้งกรุงเทพมหานครด้วย ต่อไปนะ กลุ่มที่ 3 จะประกอบไปด้วยตัวเลข 5 หลักด้วยกัน โดย 3 หลักแรกจะแสดงถึงสถานที่ผลิตนำเข้าอาหารซึ่งได้รับใบอนุญาตแล้ว 2 หลักหลังนะ จะแสดงเลขท้ายของปีพ.ศ.ที่ได้รับใบอนุญาตสถานที่ กลุ่มที่ 4 แสดงถึงหน่วยงานที่อนุญาตผลิตภัณฑ์นั้นๆ ซึ่งอาจจะเหมือนหรือแตกต่างจากหน่วยงานที่อนุญาตสถานที่ก็ได้ ใช้รหัสเป็นตัวเลข 1 หลัก เลข 1 หมายถึงผลิตภัณฑ์นั้นๆ ได้รับอนุญาตโดยสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา เลข 2 หมายถึงผลิตภัณฑ์นั้นๆ ได้รับอนุญาตโดยจังหวัดรวมทั้งกรุงเทพมหานครด้วย ต่อไปนะมาดูเลขชุดสุดท้ายกันชุดที่ 5 แสดงถึงเลขที่ผลิตภัณฑ์ดังกล่าวของสถานที่นั้นๆ ที่ผ่านการอนุญาตจากหน่วยงานที่ประเมินผลิตภัณฑ์ข้างหน้าเรียงลำดับจากน้อยไปหามาก ใช้ตัวเลขเป็นสีรหัส เช่นลำดับที่ 1 ใช้ 0001 ลำดับที่ 99 ใช้ 0009 ถ้าพวกเธอสงสัยเกี่ยวกับอย.พวกเธอก็นำเลขสารบบอาหารไปค้นที่เว็บนี้ได้เลยนะ
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง